เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยซอมบี้ ไม่ เฮ้ย เอ้า ใครครับเนี่ย
อ๋อสวัสดีครับผมชื่ออาร์ตนะครับมาจาก เมืองที่ชื่อว่าสโนว์บลูซิตี้ครับ เฮ้ยเออผมเคลียร์ซอมบี้ก่อนนั้น
เฮ้ย เขาเป็น อะไรครับเนี่ยทำไมถึงเป็นอย่างนี้
น่าจะติดเชื้อมาครับน่าจะ โรงงานสักที่หนึ่งอะครับมันอยู่ทางนู้นครับ
ทางไหนครับพาผมไปหน่อย
ตามมาครับเอเวอร์ยังนะครับเนี่ย
ยังไม่มีเลยฮะ
นี่เป็น พุทธไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แต่ว่างานได้ครับ
เฮ้ย ขอพระทัย thank you
ตามมาครับ
คุณอาร์ตครับผมขออนุญาตพูดแบบภาษาชาวบ้านได้ไหมครับ
ว่าไงครับ แล้วเมืองเลยครับแล้วแต่ตามสบายครับผมเราคงเอง โลกเป็นซอมบี้ครับแล้วแต่เลยครับผมเจอแต่หมู่บ้านนะผมไม่ได้สร้างที่พักอาศัยเลย แล้วคุณเมืองคิดว่าไงครับ
เออ ที่นี่มี คนอาศัยอยู่ด้วยไหมครับ
ไม่มีนะครับผม
ที่แบบว่ามีชีวิตจริงๆอ่ะ
กูไอ้นี่แล้วมันไม่มีจริงนะ
จริงเหรอ
ใช่กูสังเกตดูแล้ว
แล้ว โหตอนนี้ก็บ่ายโมงเข้าไปแล้วฮะเราจะหาที่ไหนดีครับ
ผมแนะนำ มือไล่ครับตัวทีครับ
ทำอะไรวะนะเราจะอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ผมแนะนำนะครับอย่าอยู่ที่นี่ครับ
เอ้าทำไมอ่ะ
อย่าอยู่นะครับ ใต้ดินมันเถื่อนมากครับผมเคยมา survey รอบนึงครับผมเกือบตายไปรอบนึงครับผมยังรอดมาหาคุณได้
เฮ้ย จริง ผมเชื่อ
อันนี้
ที่นี่ผมเชื่อ ดูลักษณะจากรอยเลือด น่าจะไม่นาน ผมเชื่อ
ผมเชื่อโอเคครับโอเคแล้ว
ผมเชื่อ มีจริงๆ ผมเชื่อ
คุณคิดว่าอย่าอยู่บ้านหลังไหนล่ะ
อยากอยู่ในรถ
ถ้ามึงอยู่ได้มึงก็อยู่เลย
<laughs> อุ้ยมียาว่ะ
มีวัยรุ่น รอดักตีผมอยู่ครับ ไหน
ตายครับตายครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนกอดโดนกอดผมโดนกอด
ระวังครับระวังติดเชื้อนะครับ
โอ้ยแต่ผมเหนื่อยมากเลย ต้องหาที่พักสักหน่อยแล้ว
คุณคิดว่าหลังไหนว่าปลอดภัยครับ
น่าจะเป็น โอ้โหถ้าเกิดมองโดยรวมไม่มีที่ไหนเลยครับ
ผมว่ามีหลังหนึ่งปลอดภัยนะ
หลังไหน
หลังแดงแล้วนะ
โอ้ ที่กักเก็บข้าวโพดเหรอ
ไปแล้ว
มันมีกระเป๋าด้วยอ่ะ
ลูกซองไหมไหน
อุ้ยโอ้ my god ผมเจอของ
ติดเหล็กเหรอ
หมวก
ว่า จริงเกิน
แล้วเราจะเข้าวันไปยังไงครับเนี่ย
นี่เข้าทางนี้ครับเข้าทางนี้
เหมือนผมเจอแล้ว
อืม
เราต้องเข้าจากบ้านนี้ก่อนครับ
อ๋อ ก็แหลกจังเลย
ผมจะทำยังไงดีอ่ะเราต้องเข้าจากบ้านนี้ก่อน
ประตูแล้วครับ สายตาไม่ดีครับตอนนี้สายตาไม่ดีมากเลยครับ
นี่ครับนี่ครับมาเลยมาเลย ทางเข้า อุ้ย อุ้ย
เยอะครับเยอะเยอะเยอะครับเยอะครับ
อุ้ยอุ้ย เออ โอ้
โอ้คุณนำได้ไหมครับสายตาผมไม่ดีครับ
โห
มึนมากตอนนี้
อุ้ยเอา หลังคารั่วเหรอ หมา
จะดูแลไม่ดีครับ
โอ้โหสุดยอดไปเลยครับ เฮ้ยเรามีของให้ด้วยมีไฟฉายครับ
คุณเก็บไว้ก่อนเลยครับ
ได้แล้วฮะ
นี้ ผมปวดหัวอยู่ครับตอนนี้สมองไม่ดีครับ
เอ้ยผมเจอ โครงจักรยานครับ
สมองไม่ดียาวเลยครับ
เอ้ยเพียบเลยฮะ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
ช่วยผมด้วยช่วยผมด้วย
มาครับ
ทำไมคนที่นี่เขาป่าเถื่อนจังเลยฮะ
ติดเชื้อหมดเลยครับ
แสดงว่าไม่มีผู้รอดชีวิตอยู่เลยใช่ไหมครับ
เชื้อไวรัสแพร่กระจาย ใช่ครับแพร่เชื้อแพร่กระจายไปทั่วโลกแล้วนะครับ
โอ้ my god
เราไปดูบ้านที่เราเล็งกันไว้ดีกว่าครับ
นี่ไง แล้วโอ้โห โอ้ my god 3ตัวเลยครับ
ไหวไหมครับ
เรียบร้อยฮะ โอ้ยผมเหนื่อยมาก
ออก ออกผมจะพังแล้วครับ
เอ้ย
โดนกัดครับผมโดนกัด
เป็นไรไหมครับเนี่ยเราจะติดเชื้ออะไรหรือเปล่า
ครับเขากัดตรงแขนเสื้อผมที่เป็นกระบอกเสื้อครับคุณเห็นไหมครับ
ไหนฮะอ๋อไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
ครับผม
ผมเจอถ้วยรางวัลครับ
ไปชิงโชคครับ
ชิงโชคทำไมวะ
ไม่รู้เหมือนกันครับได้ยินเขามา
เฮ้ย โอ้ my god โอ้โห2ตัวครับ2ตัว
เขาบอก ไม่เอาไปชิงโชคได้ครับ บนลงมาครับ หลังครับหลังครับหลัง
เฮ้ยเหมือนผมจะสู้ได้
ใช่ไม้กระบองที่ผมให้คุณไปนี่สืบทอดมานะ
มันแรงจริงฮะ แต่ว่ามันอาจจะดูมืดไปหน่อยแต่ว่ามันก็ดูใช้ได้เลยนะฮะ
ใช่ไหมล่ะ ผมก็ survey รอบนึงแหละแต่ว่าผมเจอซอมบี้ไงผมเลยไม่กล้าเข้าผมมีคุณมาด้วยผมเลยคุณ
อุ่นใจ โอ้โหผมว่าเราควรอยู่ที่นี่เลยฮะ ตรงนั้นมีของอะไรหรือเปล่า
มีน้ำมันเครื่องกับกาวครับ
จะดมเหรอฮะ เกินไปฮะรายการนี้เด็กดูเยอะนะ
โอ้ยทำระเบิด ไม่ใช่ครับกาวไว้ติดของครับติดของ
อ๋อโอ้ตกใจหมดครับพอดี ก็มาที่นี่ก็ไม่ได้คิด
มีห้องใต้ดินด้วยครับมีห้องใต้ดินด้วยครับ
มีห้องใต้ดินอีกแล้วฮะ
ผมโอ้แต่ซอมบี้อยู่เยอะครับ
ไหนครับซอมบี้ ลองก่อนไหมฮะลองลงหน่อย
ลองหน่อยผมมีไม่กี่ตัว
เออช่วยครับผมยืนบนหัวมันนะครับมันกำลังขึ้นมาครับมันร่วงครับมันร่วง อุ้ยผมจะบอกเลยว่าของในนี้มีของครับ ผมเก็บมาหมดละ
ผมจะบอกนะโคตรแจ่มอ่ะ
โคตรแจ่ม
ดูแล้วข้างบนนี้ปิดได้ด้วยครับ
เฮ้ย
โคตรแจ่ม
โอ้โห อุ้ย คือของดี
ได้แล้วแค่ทุบส่วนบางส่วนออก
ถูกต้อง ผมไม่อยากได้นี้เลยผมทุบทิ้งได้ไหมละ
ครับถ้าคุณแข็งแรงพอครับ
อยากได้สเปซพื้นที่เยอะฮะ
ครับผมช่วย
โหอ้าว
มือลั่นครับมือลั่นพอดีแรงเยอะไปหน่อย
เออคือโอ้ยอยากรู้จังเลยว่าสองกล่องนี้มันเป็นอะไรอ่ะแต่ว่าตอนนี้มันก็ดึกแล้วฮะผมว่าเราควรคราฟที่นอนก่อนไหม
แรงเยอะหน่อย อันนี้ ที่นอนครับไงครับ
ผมเรียนลูกเสือมาครับเขาบอกว่าให้เราใช้ เศษหญ้าฮะรวมๆกัน เราก็สามารถนอนได้แล้วครับ
ผมไม่แข็งแรงผมปีนบันไดไม่ได้
นี่ฮะเดี๋ยวแต่ว่าเราจะ นอนกันตรงไหนครับ
ข้างล่างไหมครับคืนแรก
คือแรกนอนข้างล่างเลยฮะ ผมว่าทางที่ดี
เพราะตรงนี้ เหล็ก
อ้าว มึงเข้ามาทำไม มึงเข้ามาทำไม
เขาทำลายของเราครับ
อ่ะแย่แล้วครับทำไงครับเนี่ย
โอ้โดน แต่ว่าตรงนี้น่าจะกันได้อยู่เพราะตรงนี้เป็นประตูเหล็กครับ
ผมสงสัยว่าไอ้บล็อกนี้มันเอาไว้ทำอะไร
คุณสงสัยผมก็สงสัยเหมือนกันครับเนี่ยนะครับ
เอ้าผมทำลายมันไปแล้ว
แถวนี้มี Siren Head ด้วยเหรอครับ ผมว่าแถวนี้มีแต่ซอมบี้ไม่ใช่เหรอ
ผมไม่รู้ครับผมว่าเราควรทำรั้วอะไรแบบว่าไม่ให้มันเข้ามามากกว่า เฮ้ย ไม่กอดประตูนี้ล็อกแล้วทำไง
เดี๋ยวรอเขาพังมาก็ได้ครับ
โอ้ย
ก่อนนะครับ
ผมอยากไปแบบ
ตัดต้นไม้
ไปตัดต้นไม้มากเลย
เนี่ยไม้เต็มเลยครับตัดเลยครับ
เดี๋ยวผมต้องการนี้ repair ฮะ
มี repair คืออะไรเหรอครับ
เรียบร้อยครับ repair เรียบร้อยผมไม้ที่คุณให้มามันหักแล้วฮะ
ครับเป็นนะครับตัดไม้ครับ
เอ้ยต้นไม้ล้มทับหัวผม
ไม่โดนแล้วครับผมกะองศาไปแล้วผมเก่ง
เฮ้ย เก่ง แล้วเราควรทำยังไงกับไอ ช่องนี้ดีฮะ
นี่ครับเราใช้ ภูมิปัญญาชาวบ้านนะ
ทำยังไงฮะ
บ้านผมเรียกภูมิปัญญาชาวบ้านครับคุณว่าไงครับ
ดีเหมือนกันครับแต่ว่าผมขอวางเตียงก่อน
จะวางข้างบนนะครับ
ใช่ฮะ
ดีเลยครับผมจะวางฝั่งนี้แล้วกัน
โอเคผมวางเรียบร้อยแล้วครับ
ผมว่าแถวบ้านเรามี
เฮ้ย
Siren Head นะ
ผมว่าตัวนี้มันแปลกๆมันอ้าว ปีนบันไดเป็นเหรออ้าว มันกระโดดลงไปข้างล่างแล้วฮะ
ผมขอวางเตียงก่อนฮะ เตียงหายฮะเอาอยู่นี่ครับ
ผมว่าเดี๋ยวผมจะลองจัดการมันครับ เออ
เดี๋ยวไม่ไหวครับ
โอ้ย โอ้ยช่วยผมด้วย
ตายแล้วตายแล้วตายครับ
โอ้โหตอนนี้มันค่อนข้างที่จะดึกแล้วหรือเปล่า หรือผมหน้ามืด
ยังครับยังแค่9 โมงอยู่ครับ
คือประตูนี้มันล็อกอะครับ
เราใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านไปก่อนนะครับ
กระโดดเข้าแล้วฮะ
ทุบทิ้งครับ
เสียดายจังเลยอะ
เราสามารถหยิบได้ครับเราสามารถหยิบได้ครับผมไม้ภูมิปัญญาชาวบ้านที่ผมเรียนรู้มามันดีครับ ผมมัดเป็นก้อนๆไว้ครับจับไม้มาบังไว้
อย่างนี้ก็ดีฮะแต่ว่าดูเหมือนว่าเราบล็อกทางเรียบร้อยเราก็น่าจะทุบทิ้งนะฮะ
นะฮะ
โห โอ้ my god
บอกแล้วผมแข็งแรงผมแข็งแรง นะ
โอ้ย ผมอยากได้ขวานจังเลยอ่ะ
ตอนนี้เลยครับผมเรียนรู้เยอะผมโมย ซอยมาเยอะครับ
ผมต้องการ small stone นะฮะ หินเล็กอะครับ
มอสโกไม่มีเหมือนกันนะ
ดูเหมือนว่าเราจะต้องไปหาของครับเราจะอยู่แบบเฉยๆไม่ได้
จัดไปครับ
ซึ่งผมคิดว่าเราควรจะ ทำทางออกแบบเร่งด่วน เพราะว่าประตูมันก็เปิดไม่ได้ครับ
ไม่ยากครับเห็นไม้นี่ไหมครับ นี่ครับ
<laughs> ผมกำลังจะทำ แล้วทางเข้าอ่ะ
นี่ครับต้นไม้ครับตอนอะไร
ทำเป็นต่อเหรอ
ใช่แล้วครับ ผมเล่นไม้ค้ามาเยอะอะคุณก็อย่าอะไรคิดมากผมนะ
โอ้เอาไมค์ครับมาดำเนินในชีวิตจริง
ใช่แล้วครับ นี้มันดีครับสร้างสาระให้กับตัวเองได้
แต่ ผมเจ็บมาอ้าวอีกโหอีกตัวครับ
แต่เล็กเดียวครับ
เออ
ครับโดน ดูผมหลบได้หลบแบบดิจิตอล รู้ดับของ ของใครไม่รู้
นี่ มันตายแล้วมันตายแล้ว
เนี่ยครับ อุ้ย
โอ้ยผมเห็นมันกระโดดอะ
จะดูนะครับ นี่ภูมิปัญญาชาวบ้านต้องขโมยเก้าอี้ไปบางทาง
เฮ้ย
ผมเรียนรู้มาจากที่นู่นครับ
ที่ไหนครับเนี่ย
สโนบูครับสโนบูซิตี้ครับ
อ๋อสโนว์บูซิตี้
ตอนที่ผมยังอยู่ที่นู่นเขาบอกว่าถ้ามีอะไรกันทางได้ก็ให้เอามากันครับกันพวกซอมบี้
โอ
พวกเนี้ยครับ
้ แล้ว ผมอยากรู้ว่าสโนว์บูซิตี้นี่ เขา คนที่อยู่แถวนั้นอัธยาศัยดีไหมฮะ
ดีทุกคนครับคุยดีทุกคนครับ
อืม
แต่ว่าหลังจากเกิดเรื่องที่ซอมบี้ระบาด คนเขาก็ไม่คุยกันครับนอกจากครอบครัวตัวเองครับ
โอ้ คุณเลยมาที่นี่ใช่ไหม
มันไว้ใจกันไม่ได้ครับ ใช่ครับแล้วผมก็มาเจอคุณ
อืมซึ่งผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่า ใครยืนอยู่บนนั้นวะนะ ซึ่งผมจำไม่ได้ว่าที่นี่มันที่ไหนอะแต่ผมที่รู้ๆนะ
เขาขึ้นมา ตรงอเมริกา
น่าจะเป็นบ้านของผมเองแหละ
อ๋อแต่ว่าตัว
เพราะว่าผมไปเรียนต่างประเทศมาแล้วเพิ่งกลับมาก็เจอสถานการณ์แบบเครื่องบินต้อง ขึ้นทันที
เออผมว่ามันตีเตียงผมอยู่นะครับ
เออผมว่าแปลกๆเราน่าจะรีบเข้าบ้านนะ
เดี๋ยวมาครับ ว่าเขาตายที่นอนแสนสุดน่ารักของผมนะครับ
ผมว่ามันแปลก
เออ เกิดได้ไงครับ
ๆนั่นเลยสิครับ
เขาไม่ได้ เขาเดินมาทางไหน
เราต้องเช็คกันแล้ว
ตรงนี้มันมืดหรือเปล่าครับเลยเกิด
เออไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ว่าที่รู้ว่าหลัง
เขาเลย เดิน
มันมีซอมบี้เข้ามาครับ
ข้างหลังนะครับ ว่าพังอยู่แล้วครับ ว่า
เรียบร้อยครับมีซอมบี้เข้ามาครับ
เราสมควรไปนอนข้างล่าง
ข้างล่างแล้วเราจะขึ้นกันยังไงอะฮะ
กันจริงๆนะครับตอนนี้ บันไดเนี่ยครับ
แล้วถ้าเกิดมันล้อมเราอะครับ
ง่ายๆครับเราเปิดประตูให้เขาค่อยๆลงมาทีละคนครับเราก็ค่อยลุมทีละคนครับ
เป็นแผนที่โง่มาก เออผมจำได้ว่ามี คนคนหนึ่ง ซึ่งน่าจะอยู่แถวๆนี้ ซึ่งเขาเป็นทหารนะครับ
ใช่ครับ
เออเขาชื่อ
เพราะว่าเขาต้องมีทักษะการเอาตัวรอดอะไร
ใช่ครับ เออผมว่า คนนี้ เขาชื่อ ชื่ออะไรนะ
ทำไมวางติดอย่างนี้วะเนี่ยกู
เขาชื่อต้าครับผมจำได้แล้วเขาชื่อต้า
ครับผม อะไรเขียวๆเต็มไปหมดเลย
บ่นแล้ววะ
ที่เสาเขียวๆผมเห็นเสาเขียวๆในตาผมครับ
อะไรกันเสาเขียวๆแมงวันเหรอ
มันเป็นทรงให้ทำบ้านไง ผมไม่ตัดไม้ตัดไม้แต่ตัดทิ้งนะครับ
ได้ฮะ ตอนนี้ผมก็ต้องตัดไม้เหมือนกัน แต่ผมเห็น
ตัดไม้เดี๋ยว
คุณรู้จักคนที่ชื่อต้าไหมครับ
คล้ายคลับคานะครับเหมือนชาติก่อนเคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนแล้วเคยได้ร่วมงานกันรอบหนึ่งครับ
ชาติก่อนเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
ผมว่า เราต้องหาเขาให้เจอ
ตะคนเนี่ยครับ ว่าเพราะว่าผมอยู่ที่สโนว์บูซิตี้นะครับผมไม่ได้อยู่ที่นี่
แต่ว่า ผมก็ไม่ได้เจอเขานานด้วยสิ ไม่รู้ว่านิสัยจะเปลี่ยนไปหรือว่า กำลังเอาชีวิตรอดหรือกำลังจะเป็นโจร อะไรแบบนี้ฮะ
ในเมืองที่มีแต่ซอมบี้ ก็ต้องไปโชว์ละฮะดูจากทรงแล้ว
เราก็ต้องดูกันไปฮะแต่ว่า
ใช่ครับ
คุณอาร์ตครับผมเห็น มีธงฮะมีธงฝั่งนู้น
ใช่ครับ
ผมอยากเข้าไปดูจังเลยว่ามันมีอะไรบ้าง
ประตูเขาทุบนานนะคุณคิดดีแล้วเหรอ อะไรเดินอยู่บ้าน
แต่ผมรู้สึกว่ามันมีประตูมันเปิดอยู่แล้วอ่ะ
อะไรเดินอยู่แถวนี้
ผมว่าเดี๋ยวเราวางของ
อ๋อชาวบ้าน
กัน
บ้านเรามีงูด้วยเหรอ
ไม่รู้
นี่ผมจะใช้เทคนิคใหม่ครับ
ทำอะไรฮะ
ผมได้ไป เซอร์ไวมาก่อนหน้านี้ ที่จะก่อนจะมาเจอคุณ นี่ครับ มันไม่ให้ซอมบี้
เฮ้ย ดีจริง แต่ว่าเราจะไป
ไม้ 200กว่า
ตรงนู้นกันไม่ใช่เหรอ
อ้าวผมลืมบอกว่าผมมีหินอยู่ในตัวตั้ง41
และให้ผมไปเก็บทำไม
ผมไม่ได้มอง งั้น ขอทำหอกก่อนแล้วกันนะ ผมได้เทคนิคการทำหอกมาแล้ว หมาครับหมาตามหลังคุณไปแล้วครับ
โอ้
เราต้องรุมสุกหมาเนี่ยครับ
มา
ร้องทำไมครับ ร้องทำไมครับ
เฮ้ยหมาหนีครับหมาหนี
เดือด
เรียบร้อยเรียบร้อย
เดือดพาน
เราอาจจะต้องกินหมานะฮะ
เรียบร้อยครับ มีมีดไหมครับ
ผมไม่มีครับผมขอมอบหน้าที่นี้ให้คุณแล้วกัน
ได้เหมือนกัน ขวานใช้ได้เหมือนกันครับ ถึงมันจะไม่คมเท่าไหร่ก็ใช้งานได้เหมือนกันครับ สะดุ้งเลย
มาผมมารอ นี่ฮะมันมีทางเข้า โหไม่น่าเชื่ออันนี้ก็คืออะไรครับเนี่ย
สักครู่ครับ ก็จะเป็น
โอ้อะไรอะ
เทศบาลใช่ไหมครับ
ผมไม่รู้เหมือนกันอะแต่ว่าน่าจะเป็นธนาคารมากกว่านะฮะ
มีจ่าพนมนะครับ เขากระโดดขึ้นมาครับมีจ่าพนม
เขาตายแล้วครับตายแล้ว มีตัวหนึ่งครับโอ้โหเยอะมากเลย
มีเพียบ จ่าพนมเยอะมากเลยครับ
โอ้ยหลังเข้าครับหลังเข้า โอ้ยผมเหนื่อยผมเหนื่อย
โอ้จ่าพนมผมจริง กลาง300 ตลบ
โอ้โอ้
โอ้เหนื่อย เหนื่อยอาวุธพัง
โอ้ยเราต้องถอยก่อนครับต้องถอยต้องถอย
เดินไม่ได้ฮะ
อุ้ย
ข้างหลังมี กดผิดครับ
เรียบร้อยครับเรียบร้อย
พี่เบิ้มพี่เบิ้มข้างในพี่เบิ้มข้างใน
อุ้ย ทำไงดีครับเนี่ย
โอ้หมาอีกแล้วหมา ผมด้วยผมด้วย
เฮ้ยผมพยายามสุดๆเรียบร้อยครับเรียบร้อย
ข้างหลังครับ ข้างหลังครับ ผมจะกัดครับ
เออ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวยครับ
โอ้โหเยอะมากเลยครับ
บอกพันแผลนะ เนี่ย
โหเยอะเกิน ถอยก่อน
เดี๋ยว มาก่อน
เรา โหทำไงดีครับเนี่ย ผมไม่ได้เอาอะไรมาเลยอะ
กลับ ไปผมไปบ้านอ่ะ
เออ
นี่อะไรอ่ะขยะมาทำไม โอ้ย
โหยเยอะจริง
ไปไหมครับ
ยังไงดีครับเนี่ยผมว่าเรารอทีละตัวดีกว่า นี่ฮะนี่ฮะ
พนม
อุ้ยมันกระโดด
จาพนมครับเขาเรียกวิชาจาพนมมาหมดเลยครับ
ตายแล้วหนึ่งฮะตายแล้วหนึ่ง
ไม่นี่
stamina ผมหมดผมเหนื่อย เหนื่อยมาก
โอ้ยเขาเลื่อนใส่ผมด้วย เขาเลื่อนใส่ผมอะ
โอ้โห ผมอ้อมหลังครับ
ผมแตกครับมึง
อีกตัวหนึ่งฮะอีกตัวหนึ่งเออ
พี่เบิ้มผมแตกแล้ว
โอ้ย โอ้ยแค่นี้เราก็รอดแล้วฮะ
คุณเพิ่มทักษะตัวเองได้ยังครับ
เออเหมือนจะได้แล้วนะฮะ ผมเห็นว่ามันมีสองชั้นแต่ทำไมผมขึ้นไม่ได้อะ
นี่ครับบันไดอยู่ตรงนี้ครับคุณไม่เห็นเหรอครับ
เออลองดูฮะ
คุณครับผมไม่
อ๋อ
ไป
ขึ้นเร็วๆครับขึ้นเร็วๆครับขึ้นเร็วๆด่วนๆ เฮ้ยมันตามผมมามันตามผมมา โหตรงนี้รู้สึกเหมือนจะปลอดภัยมากเลยนะฮะ
ปลอดภัยกว่าตรงที่เดิมไหมครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ไม่ไม่ครับไม่ครับไม่ครับ ไม่ครับ
อุ้ย โอ้ยแล้วมาไงครับเนี่ย นะครับ ช่วยเลยครับ
โอ้ยอ้วกครับ
อ๋ออยู่อ่ะ
ผมตี โอ้ยผมเจ็บ
เต็มไม่น่าหมด
โอ้ยผมตีไม่โดน
หมดแรงผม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 โดนตบผมโดนตบผมจะตาย
ถอยก่อนครับถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
ผมจะเพิ่งล้ม เออ ทางซ้ายทางขวาผมเหมือนผมโดนดักอ่ะ
เดี๋ยวผมจัดการให้ฮะ โอ้ยแย่ครับตีไม่โดนเลยอุ้ย
อุ้ย
เอา คุณอาร์ต
เอ้าผมสลบไปเหรอครับ
ใช่ดิฮะ
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นมาก
โอ้โหหลายอย่างเลยครับ เห็นไอ้ซอมบี้ตัวอ้วนมันระเบิดใส่คุณนะฮะคุณได้รับแรงกระแทกหัวไปโขกกับ ผนังอะไรแบบนี้ฮะ
ข้างๆมาผมยืนอยู่ตรงกำแพง
อืม อันนี้ไม่เป็นอะไรมากใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ ไม่เป็นไรครับ น่าจะตอนพักอีกสักนิดหน่อยน่าจะดีแล้วครับ
โอเค ผมได้ไปเอาของของคุณมาครับ
ขอบคุณครับ ของผมเยอะขนาดนี้เลยเหรอครับ
ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันฮะ
<laughs> ผมเอาไปเยอะขนาดนี้เลย มีได้ผมได้ข่าวว่าซอมบี้จะหูไวกว่าคนครับ
อันนี้น่าจะเรื่องจริง
แต่เราพูดกันตรงนี้เขาไม่ได้ยิน อะไรกันครับนี่
ผมว่าเราควรคราฟแคมป์ไฟ แต่เราจะวางแคมป์ไฟไว้ตรงไหนดีฮะ
ต้องไป นี่เลยครับข้างๆเตียงผมเลย ไม่ถ้าไม่ผมมีสำรองอยู่ในกล่องอยู่แล้ว
ไม่ถ้าเกิดมันเผาเตียงเราละฮะทำไงล่ะฮะเนี่ย
เราไปไว้ตรงนี้ไหมตรงกลาง ตรงกลางเลย
ตรงกลางไหนฮะ
เนี่ยครับตรงกลางนี่เลยครับ ผมลงไปต่อยให้ดูครับ ผมลงไปชี้ดูครับตรงเนี้ยครับ
โอ้แล้วเราจะทำยังไงฮะ แบบเวลามีซอมบี้เข้า
อืม
เพราะว่าเราก็ไม่ได้ล็อกบ้านอะไรนะฮะ
ไว้ตรงนี้ดีกว่า ว่านะเอาแคมป์ไฟไว้ตรงนี้ดีกว่า เอาไม้ไทยประดิษฐ์ออกครับ เอาไว้ตรงนี้ดีกว่าเพราะว่าเราจะได้มองเห็นด้วยเอาไม้ต่อยเข้าสองเลยล่ะ ผมจิ้มผมจิ้มแรงไปเหรอ เปอร์เซ็นต์หายไปทั้งสอง อ่า
ผมวางไม่ได้เลยครับ
ต้องยกมือ ผมขอเปลี่ยนอะไรแบบ ผม
ผมว่าเราควรวางไว้ เออ ถ้าเกิดลองคิดดูดีๆผมว่าเราควร วางแพลตฟอร์มให้กว้างกว่านี้นะฮะ
วันนี้วันที่สองใช่ไหมครับโอ้สว่างแล้ววันนี้วันที่สองแล้วแน่เลยเนี่ยที่เราได้เจอกัน
นี่ฮะ ว้าวต้องขอบคุณคุณมากๆเลย ถ้าเกิดผมไม่ได้คุณผมคงโดนซอมบี้แดกตายหาแล้วฮะ
ครับ ผมต้องเข้านอนแล้วครับ
โอเค ไป วันนี้เราก็เหนื่อยมากพอละ
คุณจุดไฟหน่อยไหมครับอากาศไม่หนาวเกินไป
ดูเหมือนว่า เราเอาคบเพลิงเหอะฮะ
โอเคครับ นี่ผมได้นี่มาด้วย โอ้ยไม่ใช่ไข่ นี่ครับ นี่หม้อไทยไอ้หม้อ ผมไปเจอหม้อจากข้างถนนน่าจะใช้งานได้อยู่มั้ง
แล้วมันไม่ต้องล้างเหรอฮะ
ผมล้างมาแล้ว เมื่อกี้มันมีแม่น้ำผ่านมาอยู่
อ๋อ อ๋อโอเคผมว่าเรานอนกันดีกว่าฮะ
ครับผม